สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกมาทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อค่ะมื้อนี้มาทักทายพี่น้องกับบรรยากาศอยู่ในครัว มื้อนี้ยายเพ็ญเฮ็ดเมนูต้มข้าวใส่ผักค่ะทุกคนใส่ผักใส่ปลาใส่หอยค่ะ ก่อนอื่นยายเพ็ญก็กราบขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกบ่ว่าสิอยู่ไกลอยู่ไกลยายเพ็ญกะขอบคุณหลายๆค่ะทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ เสียงบ่ค่อยสิมี บ่ค่อยสบายเด้อค่ะทุกคน เป็นหวัดลงคอล่ะค่ะ เป็นสีเจ็บๆคอยายเพ็ญก็เลยเฮ็ดเมนูต้มข้าวเนาะค่ะเนาะ ต้มข้าวยายเพ็ญน่ะใส่ <laughs> ผักบ่แม่นน้อยๆ <laughs> ปานว่าต้มให้หมูกิน <laughs> มาเด้อค่ะเด้อแซ่บๆนำกัน เจ็บคอค่ะ เป็นไมเกรนนำเนาะค่ะเนาะค่ะ คิดหลายอย่าง ไมเกรนขึ้นอีกแล้วค่ะยายเพ็ญใส่หอยนำเด้อค่ะทุกคน ใส่หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ ใส่มั่วเลย <laughs> แต่ว่ารสชาติโอเคค่ะแซ่บมากๆค่ะ แซ่บค่ะ ใส่ต้นหอมน้ำเนาะใส่ผักชีจีน จะเป็นใส่ ข้าวนอต้มยำไหมค่ะทุกคนก่อนหนึ่งค่ะ กินกับสิออกคือ กินต้มยำเนาะ ต้มยำเข่า <laughs> กำลังพอดีบ่ฮ้อนแห้งเกินไป อยากซดร้อนๆค่ะ เพราะว่าเจ็บคอเนาะค่ะเนาะ ฝืนกิน เพราะว่า บ่อยาก สุดเนาะค่ะเนาะค่ะ เพราะว่า สามียายเพ็ญก็ยิ่ง จั่งทุกคนรู้ล่ะค่ะ มื้ออื่นก็สิได้ไปโคราชค่ะ สิได้ไปโรงพยาบาลกรุงเทพฯเนาะค่ะเนาะ สามียายเพ็ญน่ะตัดสินใจ ไปหั้นค่ะ เบิ่งว่า ไปพบคุณหมอแล้วเนาะ จะได้ มื้อผ่ามื้อใดนะคะ ทุกคนค่ะ ต้องเอาแฮงไว้ก่อน <laughs> ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ทุกๆกำลังใจเนาะค่ะเนาะค่ะ ช่วงนี้จิตใจ แย่อยู่ค่ะทุกคน ยายเพ็ญค่ะ เพราะว่าสามียายเพ็ญน่ะ ร่างกาย มีมะเร็งเนาะค่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้ ใจบ่ดีค่ะ ครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลานะคะ หลายท่านก็บอกว่ามันสิหายเนาะค่ะเนาะค่ะ ยายเพ็ญก็ภาวนาค่ะทุกคนค่ะ พยายามบ่ให้ลาวตากแดด ค่ะ ที่สำคัญสามียายเพ็ญน่ะมักเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหมค่ะทุกคนค่ะ ห้ามบ่ค่อยอยากฟังค่ะ แต่ว่า มื้อวาน กับมื้อนี้เนาะ เป็นสีไคแน่ค่ะทุกคนค่ะ เป็นสี จากสิฟังแน่อยู่ค่ะ เบิ่งว่าสิจั่งใด แต่ที่แน่ๆยายเพ็ญว่าลาวก็คิดคือกันค่ะทุกคนค่ะ เพียงแต่ว่าสิบ่อยากแสดงให้ยายเพ็ญเห็นเนาะค่ะ ยายเพ็ญใส่ปลาดอลลี่บ่แม่นน้อยๆ โอ้มื้อนี้เป็นมื้อครบรอบแต่งงานยายเพ็ญค่ะทุกคนค่ะ เป็นมื้อที่ครบรอบแต่งงาน15 ปี ยายเพ็ญน่ะนับได้15 ปี แต่ว่าสามียายเพ็ญนับได้14 ปีค่ะทุกคน <laughs> 15 ปีค่ะ แต่ว่าเป็นปีที่เศร้าที่สุดเลยค่ะ ปีนี้ค่ะบ่คือปีที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะค่ะ ปีนี้เศร้าที่สุดเลยค่ะ ปีที่แล้วสามียายเพ็ญมาเดือนตุลาเนาะค่ะ ในช่วงประมาณนี้แหละค่ะ ทุกคนค่ะยายเพ็ญน่ะบ่มั่นใจค่ะ คิดว่าประมาณนี้หรือก่อนนี้จักหน่อยแหละค่ะ เราผ่าค่ะ เราผ่ามะเร็งอยู่ในส่วนหม่องท้องหม่องเอิกเราไหมคะทุกคนค่ะ เราผ่าอยู่ส่วนนี้นี่ก็ปีเดียวนึงเนาะค่ะเนาะค่ะเนี่ยเลยเฮ็ดให้ยายเพ็ญน่ะคิดหนักค่ะ เหมือนโลกเรามันลามไหมคะทุกคนค่ะย่างมาละนั่งเบิ่งอีหยังบุเสิร์ชหาหยังอีกบุอย่าว่าเปลี่ยนโรงพยาบาลอีกเด้อฮัลโหลฮันนี่ฮัลโหล
Hello.
You feel okay?
No, I'm hot.
ไม่ฉันร้อนฮ้อนฮ้อนมากเลยอย่าไปเล่นน้ำนี่แหละค่ะทุกคน ตรงพัดลมคือกัน เพราะว่าข้างนอกฮ้อนแห้งแล้วก็แดดแห้งมากๆเลยค่ะ It's my menu.
No, that's hot.
Surprise.
No, <laughs> that's hot soup. Sawasdee krap. Hello, how are you?
Hello Hello คุณจิม How are you?
Hot.
ฮ้อน
Hun, hun, hun.
Yeah.
Yeah.
No, it looks good, but that's hot soup. No.
Not hot too much. That's warm.
Well, no, I need
That's warm because
ice cream.
I'm pain my fork.
Ice cream.
Ice cream. Okay, go get ice cream. Eat here.
No. <laughs> Okay.
For I bring for you, okay? What ice cream you want?
<laughs>
ไปหาไอติมให้เราก่อนค่ะทุกคน
Good wife, yeah.
ชัวร์แน่นอนไอติมรสกล้วยเนาะค่ะเนาะโอเค
Okay, banana.
Yeah.
Mm.
ยายเพ็ญน่ะมักกินไอศกรีมรสนี้แหละค่ะทุกคนค่ะรสกล้วยเนาะมันแซ่บค่ะ หอม Smell good.
Mm-hmm.
Banana, yeah.
Feel good.
อร่อยเนาะ
Right.
Cold and make everything cold too เนาะ
Yeah.
Yeah, and hope you strong man เนาะ
Oh, ice cream makes strong man? Sure.
มิไอติมที่เห็นไอ้แข็งแรงอยู่ <laughs> แน่นอน
Mm.
ชัวร์เนี่ย make heart cold เนาะ <laughs> Today, what day today?
Number 18.
And
And we get married on this day.
มื้อแต่งงานของเราว่าซั่นที่จริงเมื่อคืนเนี่ยสิเป็นมื้อแต่งยามมื้อคืนเนาะค่ะเนาะ But last night we marry night time เนาะ Yeah, last night seven number 17. Yeah, we marry night time and today morning มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อที่จัดงานแบบประเภทนี้แบบบ้านเฮานะคะทุกคนวันที่18เนาะ Today 18.
Mm-hmm.
Yeah. มื้อคืนนี่คือยามมื้อคืนล่ะค่ะ So we married 15 year old already.
14.
15 honey.
14, count it.
<laughs> เรายังนับได้14แล้วนี่เป็นแหละนับได้10 15เลยค่ะทุกคน You sure? I check already 15 year old.
Mm-hmm. I checked already. I know how long I love you. 14.
<laughs> ฉันก็เช็คเหมือนกัน ฉันรู้ว่านานเท่าไหร่ที่ฉันรักเธอ 14 ปีว่าจันโอ้คุณ husband, thank you so much
Mm.
and love you So much.
14 more years?
15. <laughs> ปีนี้บ่มีหยังพิเศษค่ะทุกคนทุกปีเราก็สิส่งนั่นส่งนี่มาเนาะปีนี้เราก็สิอันนี้แหละค่ะทุกคนแต่ว่ายายเพ็ญน่ะบ่ให้เราเฮ็ดหยังค่ะ เพราะว่าเราบ่สบายบ่อยากให้มื้อนี้เฮ็ดให้เราต้องมาลำบากจังซี่นะคะอีเราบ่สบายเนาะค่ะเนาะค่ะ Today just happy.
Yeah.
Don't need anything from you. Don't need money. Don't need flower. Don't need anything. Okay? Just your heart.
Mm.
Yeah. And stay with me forever.
Oh, I was gonna get flowers, but looks like I had to go back Khon Kaen today, <laughs> so I cannot.
ทุกคนเห็นบอกค่ะ ลูกสาวกลับมื้อเช้าเนาะฉันจะไปซื้อดอกไม้ แต่ว่าลูกสาวก็ไม่อยู่ <laughs> จะเป็นบอกไว้สิไปซื้อด้วยค่ะทุกคน บอกว่าตั้งแต่มื้อวานละค่ะทุกคนค่ะห้ามมื้อแต่งงานปีนี้บ่เอาหยังค่ะบ่เอาหยังบ่อยากให้เราลำบากเลยไหมคะทุกคนเพราะว่าสุขภาพเราบ่ดีนะคะ แค่เราอยู่จังซี่ก็โอเคแล้วนะคะเมื่อกี้เรายังบอกว่าฉันจะไปซื้อดอกไม้แต่ลูกสาวกลับขอนแก่นก่อนว่าซั่นจะไปซื้อกับลูกสาวนั่นล่ะแต่ว่าลูกสาวเป็นมื้อที่ลูกสาวกลับขอนแก่นนะคะแต่ลูกสาว go เลย
Yes. Yeah.
No, I don't need, honey.
Mm,
Okay.
mm,
Just need your heart. Okay.
mm,
Yeah.
mm,
<laughs>
okay.
Okay. And good husband.
Mm,
Yeah.
mm, okay.
Love you.
Love you.
คลิปนี้ก็สิยาวแล้วเนาะค่ะเนาะโอ้คลิปยาวเลยค่ะทุกคนยายเพ็ญน่ะเว้าเพลินคลิปหน้าพ้อกันใหม่ยายเพ็ญก็ขอขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อที่ติดตามที่ให้กำลังใจยายเพ็ญเมียฝรั่งบ้านนอกก็ขอให้รักษาสุขภาพเลยค่ะก็ให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ
Swadee cup. Goodbye, everyone. Have a good day. Bye bye.
บ๊ายบายคุณจิม
<laughs>
Strong man, strong man. Tomorrow go night.
Mm,
Yeah.
no problem.
Okay.
Okay. Okay.
Thank you.
Welcome. <laughs>